ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีคูโบต้า L4708 ตัว DT ค่ะ เก็บเช็คสภาพ พร้อมใช้ค่ะ บวกทั้งงานสี มีคลอดออกมาหนึ่งคันนะคะ ตัวรถใบดันผานพรวนมือสองค่ะ เทสระบบให้สดๆ ใหม่ๆ เลยนะคะ เพิ่งประกอบเสร็จค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ราคาตัวรถใบดันผานพรวนมือสองเก็บสภาพพร้อมใช้ไว้ทั้งคันบวกทั้งงานสีเช็คระบบต่างๆ ทั้งคันนะคะ ราคา 335,000 บาทค่ะ ระบบไฟต่างๆนะคะ 335,000 บาท พร้อมจัดส่งให้ฟรีอีก 300 กม.ค่ะ ยางหน้า 60-70 นะคะ ระบบไหลเวียนหม้อน้ำปกติดีนะคะ เครื่องไม่มีอายค่ะ พวกรั่วซึมต่างๆ ลูกบ่งลูกหมากค่ะ เราเก็บเช็คให้เรียบร้อยนะคะ ของเหลวต่างๆค่ะ ตัวนี้แผ่นปูไม่มีนะคะ เราได้เบาะใหม่ชุดไฟใหม่ทั้งหมดนะคะ อ๋อ ยางหลัง 60% ค่ะ โอ้ ตอนนี้ PTO ทำงานปกตินะคะ PTO ใช้งานได้ปกติพวกแขนกลาง แขนข้าง แขนซ้าย แขนขวา โซ่ข้าง เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ท่านไหนที่กำลังหาคูโบต้า L4708 คันนี้เป็นตัว DT นะคะ แต่ว่าเป็นสติกเกอร์ SP นะค่ะ ตัวรถใบดัน ผานพรวนมือสองค่ะ เก็บเช็คสภาพพร้อมใช้ไว้ทั้งคันค่ะ ราคาเบาๆนะคะ ราคาเช็คพร้อมใช้ไว้แล้วค่ะ 335,000 บาทค่ะ จัดส่งฟรีให้ 300 กม.ค่ะ หรือมาชมรถได้ที่ร้านว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ 088-036 0853 085 087 6581 ค่ะ